ยิ่ง วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ สิบ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตรงกับวันขึ้น สิบสอง ค่ำ เดือนแปดปีขาน เป็นวันมหามงคลยิ่งในการสืบทอดพระพุทธศาสนา ให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป ด้วยการปฏิบัติธรรม และพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อสมทบทุนในการเททองหล่อพระประธานและยกเสาเอกสร้างโรงครัวเมตตา ณ สถานที่อันสำคัญแห่งนี้ ที่พักสงฆ์สง่าสันติธรรมาราม ตำบลม่วงหวาน อำเภอหนองแซง จังหวัดสระบุรี ณ โอกาสต่อนนี้ไป ข้าพเจ้า นางพันนีชาวไทย ข้าราชการบำนาญครูจังหวัดชลบุรี กราบคารวะขอโอกาสจากพระเดชพระคุณท่าน และท่านผู้เจริญ ดำเนินพิธีกรรมต่างๆ ตามขั้นตอนดังต่อไปนี้ ลำดับแรก ขอเชิญท่านผู้เจริญทั้งหลาย โปรดสำรวมกาย สำรวมวาจา และน้อมจิตให้สงบ รำลึกถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เพื่อให้เกิดกุศล พร้อมแล้ว ขอเชิญท่านผู้เจริญทั้งหลาย ภาวนาในการกราบพระพร้อมกันเจ้าค่ะ
น้อมถวายทองคำแท้ให้กับพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชเมธากร เพื่อที่จะใส่ในเบ้าแรกนะครับและท่านใดที่มีทองคำแท้นะครับที่จะน้อมถวายกรุณาส่งรายชื่อ และมาแสดงตนในเวลานี้ได้เลยนะครับเพราะว่าจะได้เริ่มพิธีในการเททองนะครับ
ขอน้อมอนุโมทนาสาธุเจ้าค่ะ
อาสาธุอนุโยม
สา ธุ สาธุ สาธุ อนุโมทามิ
สาธุสาธุสาธุด้วยนะ ท่านใดมีถวายทองคำแท้ด้วยอานิสงส์การถวายทองคำในการหล่อพระสร้างพระนะครับนะด้วยอานิสงส์ตามประวัติท่านกล่าวไว้ว่า ถ้าเราต้องตายเพราะกายแตกก็จะได้ไปสู่สุคติโลกสวรรค์จากนั้นเมื่อเคลื่อนคล้อยจากสุคติโลกสวรรค์แล้วเราปรารถนาจะเป็นพระเจ้าจักรพรรดิก็เป็นได้จะเป็นผู้เป็นใหญ่ในปฐพีก็เป็นได้เพราะฉะนั้นท่านใดที่มีสร้อยคออยู่ในเวลานี้กรุณาถอดมาด่วนเลย อ้าวไม่เชื่ออาตมาไปแล้วพระพูดไม่เชื่อกันแล้วแรกเดี๋ยวต้องให้หลวงพ่อ เอาเอามาถวายอีกอาถวายอีกเอาอนุโมทนาหน่อยโยมอามีมาถวายอีกหนึ่งหนึ่งลาย สาธุหน่อย
สา ธุ สา ธุ สา ธุ อนุโม ทา มิ
ยังมีมาอีกไหมอ้อคุณโยมแหมนะไม่ต้องพูดกันมากไม่ต้องพากันนานถอดมาจากในนิ้วเลยแหวนหรืออะไรโยม ถ้าเป็นกำไรจะได้กำไรร้อยล้านพันล้านนะโยมนะเออ
สา ธุ สา ธุ สา ธุ อนุโม ทามิ
มีมาอีกไหมมาอีกไหม อ่าถ้าเป็นทองคำแท้นี่ยังรอได้นะช่างนะเออช่างบอกรอได้ครับรอถึงเย็นก็ได้ถ้าเป็นทองคำแท้ ยังมีอีกไหมโยมสาธุสาธุ ไม่มีแล้วนะตอนนี้ได้เลิกเลิกงามยามดีแล้วนะก็เอาเบ้าแรกเดี๋ยวให้ หลวงปู่หรือ จะให้หลวงพ่อ ให้หลวงปู่ให้หลวงปู่นะหลวงปู่ยืนไหวเนาะอ่ะพระสหจรด้วยเดี๋ยวช่วยประคองหลวงปู่นะ นิมนต์หลวงปู่ยืนตรงมุมด้านหน้า นิมนต์ท่านหลวงพ่อด้วยครับ พระครูปัญญาสุภาภรณ์ นิมนต์และเอามีถวายทองเอามามาเลยมาเลยมาเลยโยมมา มาเลยเอาไปไปเลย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 ด่วนเลยด่วน
ปัจจโย ตุ นิพพา นะ ปัจจโย ตุ นิพพา นะ
ตอนนี้ค่อยๆทยอยใส่ทองคำแท้นะครับ ยังมีน้อมถวายโดยคุณโยมณัฐณัฐอร เอกสิทธิพิทักษ์กุล ได้น้อมถวายทองคำแท้มาอีกนะครับ ใส่เบ้าแรกนะครับเบ้าแรกนี้จะเป็นเบ้าสำคัญนะครับ โยมส่งจิตส่งใจมานะเบ้าแรกนี้เป็นทองคำแท้นะครับทองคำแท้ที่จะ หล่อเป็นองค์พระขึ้นมานะครับ อ้าวตอนนี้เทเบ้าแรกได้เลย
สังกยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเรอปลาจิตปาลังเกสีเสปทวิโภคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปะโตปโมทติสุนาคาตังสุมังคลังสุปาปาตังสุโหนิตังสุขโนสุโห โตจัตุเยทังสัมมจาริสุปทางกินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกรรมังปณิทิเตปทากินาปทากินานิกัตตวันนรพันตเทปทากิเนชยันโตโพธิยาโมเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิจโยโหหิจยาสุจยมังคะเลอปลาจิตปาลังเกปิเตปะวิโภคะเรอภิเสเกสัมมาพุทธานังอาคาปะโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลานิปะปานังสุ ติตังสุปันโนสุโห โตจัตุเยตังธรรมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมั งปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิทิเตปทากินาปทากินานิกัตตวานะลปันตเตปทังกิเน สัพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังทินังรัตนานังอนุภาเวนะจตุนาสีติสหัสสธรรม ขันธานุภาเวนะปิตกาตยานุภาเวนะกินสา ภานุภาเวนะจาเพเตโรคาจาเพเตพยาจาเพเต อันตรายาจาเพเตอุปัตตวาจาเพเต โหนิมิตาจาเพเตภวมังคลาวินาจันตุอายุวันตโกธนวันตโกนิวัตโกยตวันตโกภวันตโกวันตวันตโก โกวันตโกโหตุจัพพจันตุกโรกพยาเวราโสกายันติจุปันทวาอเนกาอันตรายาปิวินาจันติจเตชะสาชยเตนิกนังนาพังโสติภาพยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโมกังโหติจยสวาจะจวาสาจะอายุจะเกียวติติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสทาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสทาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนะสทาโสติภวันตุเต